มาดูเรื่องของวัคซีนโควิด -19 กันบ้าง ตอนนี้มีประเด็นนะคะ ก็คือการขยายอายุวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์จากเดิมเนี่ย 6-9 เดือนด้วยกัน แล้วก็จะมีการขยายออกไปถึง 15 เดือน ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมายืนยันนะคะว่ามีประสิทธิภาพเท่าเดิมค่ะ ส่วนวัคซีนไฟเซอร์รุ่นที่ 2 ล็อตบริจาคจากเกาหลีใต้ 500,000 โดสนะคะ ก็คาดว่าน่าจะถึงไทยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แล้วก็พร้อมฉีดให้กับประชาชนในช่วงปลายเดือนค่ะ โดยทางนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะก็บอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลการเดินทางนักท่องเที่ยวต่างชาติพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เฉลี่ย 12 รายต่อสัปดาห์ จากจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าไทยเนี่ยประมาณ 7,000 คนนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก็พบนักท่องเที่ยวป่วยเพียง 1 คนไม่มีอาการป่วยหนักตอนนี้ยังคงมาตรการไว้เหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะมีการติดตามนักท่องเที่ยวที่เข้าไทยในรูปแบบกรุ๊ปทัวร์ด้วยขณะที่ผู้เสียชีวิตในประเทศณขณะนี้ในส่วนของกลุ่ม 608 ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็ขอให้ทุกคนเข้าฉีดวัคซีนเพื่อลดการป่วยแล้วก็เสียชีวิตส่วนภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปค่ะที่ใช้ในการป้องกันโควิด -19 ณ ขณะนี้จะเพิ่มกลุ่มให้บริการเป็นกลุ่ม 60 ปีขึ้นไปที่ยังไม่ได้รับวัคซีนผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานพักฟื้นเนื่องจากเริ่มพบผู้ป่วยโควิด -19 เป็นกลุ่มก้อนในสถานพักฟื้นสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
ส่วนความคืบหน้าการรับวัคซีนไฟเซอร์จากเกาหลีใต้รุ่น 2 ครับ ซึ่งเป็นวัคซีน 2 สายพันธุ์ เป็นเชื้ออู่ฮั่นและโอมิครอนจำนวน 500,000 โดสนั้นนะครับ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมเอกสารนำเข้า คาดว่าอีก 2 สัปดาห์นั้นวัคซีนจะถึงไทย และจะฉีดได้ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ เบื้องต้นนะครับจะเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มผู้สูงอายุก่อน รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ และกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานกับคนหมู่มาก ซึ่งจะเป็นการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นส่วนประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นพบว่าไม่ได้แตกต่างจากวัคซีนไฟเซอร์รุ่นก่อนหน้านี้ครับ
ขณะที่การขยายอายุวัคซีนไฟเซอร์จาก 9 เดือนเป็น 15 เดือนค่ะเรื่องนี้นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ยืนยันนะคะว่าจากการเก็บรักษาวัคซีนที่อุณหภูมิติดลบ 60 ถึงติดลบ 90 องศาเซลเซียสโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในช่วงสภาวะการเก็บรักษาก็ยังคงทำให้วัคซีนมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยรวมทั้งมีการพิสูจน์จากประเทศในกลุ่มยุโรปด้วยนะคะว่ามีประสิทธิภาพเท่าเดิมค่ะ
ในการที่อนุมัติให้มีการขยายอายุเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานสากลแล้วก็ตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับ ถ้าเราไปดูตัวอย่างเนี่ยประเทศอื่นๆ อย่างเช่นประเทศใน EU นะฮะ แล้วก็องค์การอนามัยโลก รวมทั้งประเทศแถวนี้ก็มีสิงคโปร์ อินโดนีเซีย ก็ขยายอายุวัคซีนเนี่ยเป็น 15 เดือน เพราะว่าได้ตรวจสอบแล้วว่ามันยังมีคุณภาพที่ดีในการที่จะใช้ประโยชน์ได้ อย่าลืมนะครับว่าตอนแรกที่ผลิตมานี่ใช้ใน ภาวะฉุกเฉินเขาก็อนุญาตในเวลาสั้นๆ เช่น 6 เดือนบ้าง 9 เดือนบ้าง แต่เมื่อถึงเวลาที่ใกล้ถึงวันกำหนดหมดอายุครั้งแรกเขาก็จะไปตรวจสอบคุณภาพดูนะฮะปรากฏว่าคุณภาพมันยังดีไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะฮะมันก็ประเทศต่างๆก็เห็นว่ามันก็ควรจะใช้ต่อเพื่อป้องกันการสูญเสียที่ไม่จำเป็นนะครับและประชาชนก็จะได้ประโยชน์จากการใช้วัคซีนที่ยังมีคุณภาพดีแล้วก็ป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิตได้ต่อครับ
เช่นเดียวกับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาย้ำนะคะว่าวัคซีนที่อย.พิจารณาขยายอายุยังคงมีประสิทธิภาพและความปลอดภัย ภายใต้อุณหภูมิและก็ระยะเวลาที่กำหนดค่ะ แล้วก็ได้มีการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของอย.นะคะที่ www.fda.moph.go.th นะคะซึ่งหากพบปัญหาคุณภาพหรือว่าอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้วัคซีน ก็สามารถรายงานที่ศูนย์เฝ้าระวังความปลอดภัยด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพอย.ค่ะ หรือว่าหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวัคซีน สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนอย. 1556